ไม่มันบ่ทันได้มี
นะ สรุป
อันมองนี่ยายสิเฮ็ดอันเฮ็ดเพิ่งมันเฮ็ด
อ๋อ
อาหารกินเขา
โอ
อื้
มองทางหน้านี่นะจ๊ะ
ม
ครับ
คือให้ติด ให้ห่างจากบ้านหน่อยใช่ไหมใช่ไหม
เออเออพูดละ
จะทำห้อง
เออ
ประมาณนั่งร้านอันสุดท้ายพุ่นเนาะ
ครัวเอ้ยห้องน้ำอยู่แถวนั้นเนาะ
ห้องน้ำอยู่พุ่นละ
เออ
ยายสิคนนุ่มมองหัน
เดี๋ยวเราดันดินเนาะนี่เนาะ
ได้ได้ได้
นะ
คือ
เออเป็นรังของมันเลย
ตอนนี้ยายนางปรึกษากับสามีแล้วใช่ไหม
อืม
อืม
ว่าห้องน้ำเอาไว้ตรงไหน
คนมองหันมองนี้
ตรงโน้น
อืม
ให้ไว้ตรงนี้ส่วนส่วนตรงนี้จะเอาไว้ทำต่อเติมในอนาคต
ตรงนี้เกี่ยวห้องครัว เออ
ทำห้องครัวทำอะไร
อ๋อ
ยายสิหาหยังเฮ็ดเอาล้อเพลง
เออ
อืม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 
อ่า
แต่ว่าคุณยันนะผมต้องดันดินตรงนี้นะดิน นะ
นี่ล่ะนี่
ดันขึ้นไปตรงนั้นก่อนถมนั่นก่อน
ถ้าช่วงที่ยังไม่ได้ไปทำห้องครัวอะไรเนี่ยยายนางก็มาทำตรงนี้ก็ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องอันอันนี้ไปตากฝนทำกับข้าวก็ได้
อืม อืม อืม
เออ
แต่ดินดินเราเอาดินเราต้องดันเนาะดันตัวนี้ไปเนาะ อันนี้ใช้กันเนาะใช่ไหม เพราะว่าถ้าเขามาสองที่เขาจะไม่มาไง
คือตอนนี้ปัญหาของเราก็คือเรื่องดิน
เออปัญหาดินเนี่ย ครับ
หรือเราเราเราลองไปคุยกับเขาก่อนไหม
ฮะ
เพราะว่าผมดูแล้วมันดันน่าจะยากอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว
เจ้าเจ้าคิดว่าจะดันตรงไหนมา
นี่แหละนี่เอาตัวนี้ก่อนนี่
อ่ะแล้วตรงนี้ก็เป็นหลุมได้ทีนี้นะ
อ๋อก็แล้วก็เขาเราก่อนใช่ไหมล่ะ
ถ้า
แต่มันมันถ้ามันหมดหน้าฝนมันก็ไม่ยากหรอกดินใช่ไหมล่ะ
สมมุติ
ฮะ
ใช่ไหมหมดหน้าฝนแล้ว
ถ้าเอายังไงเอาลองลองออกความคิดเห็นนะเรื่องดิน
ถ้า อาจจะเพิ่มเป็นสามรถไปเลยแบบนี้
อืม
หรือไม่ก็ซีรถ
แล้วก็ดันเพิ่มไปเลยนะให้มันเป็นเต็มพื้นที่นี้ไปนั่มแล้วก็ไปผุนน้ำก็ลองไปคุยดูแต่ว่าเราจะไหวกับค่าใช้จ่ายตรงนั้นไหม
อืมเอา เออ เออทำ
หรือว่าเราจะขุดเอาเองให้รถมาดันนะ
อืม คือ
เออ
เราก็ต้องปรึกษากันก่อน
คือตอนนี้
อืม
ปัญหาของเราคือรถดันดินเนี่ยเราต้องการแค่ประมาณจริงๆเราอยากได้แค่คันเดียว
ใช่
อ่า
คันเดียวคือพอ
ใช่
ใช่
แต่คันเดียวเนี่ยเขาไม่ไม่ เราก็เกรงใจเขา
โหมันไกลด้วยรถ
ไม่มาหรอก
แมคโครเขาเพื่อเสียเอาขึ้นเอาลง
คือถ้าผมคิดเอาเอาผมคิดคิดนะ
อืม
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 ว่าเอารถดันดีกว่าเสียมาห้าร้อยอ่ะใช่ไหม
อืม
อืม
ถ้าเราสั่งดินตรงนี้ให้ลุ่มก่อนเดี๋ยวหมดหน้าฝนก็รถคนวิ่งผ่านกันไม่ยากแล้วดินอ่ะ
ก็ให้ชมทีหลัง
อืม
ใช่
เออ
อืม
คือถ้าเราสั่งดินใช่ไหม สองที่มันพันหนึ่งใช่ไหม
อืม
อ่า
ขาดดันอีก
อ่า
อืม
พันห้าเลยนะ
อ่า
อ่าจากที่เราจะเสียแค่ห้าร้อยอ่ะตอนนี้เราทำห้องน้ำให้เสร็จก่อน
อืมอืมอืมตรงนี้ก็โอเค
อืม
ก็จะประหยัดกว่าเยอะ
ลองดูลองให้รถหารถมาดันดิน
เออ นี่เอานี่ดินเอาก็ไม่ใช่แค่ไม่เยอะไงก็ก็มัน
อืมให้ให้ให้เอาดินจากตรงนี้ไปก่อน
อืม
อ๋อ
ดันดินจากตรงนี้ไปตรงโน้น
เคลียร์ไปพุ่น
แล้วตรงโน้นนะดันมานี่ได้ไหมหรือยังไง
พอนี้ ไม่เราจะไม่เอาไงมันมันจะเป็นหลุมเยอะตัวนั้นนะเอาตัวนี้ดีกว่าใกล้นี่
ฮะ มันมันมันจะพอไหวไหมตรงนี้นิดเดียวนี่
เออ เออนี่เอานี่เอานี่
อืมนี่นี่กล้องนี่เนาะ
อืมให้มันได้ห้องน้ำเราก่อน
ดินที่จะจกให้ยาย
เพราะถ้าหมดหน้าฝนปั๊บนี่รถเขาจะวิ่งเยอะขนาดนี้ไม่
อืม
อ่า
อืม
ยากหรอก
อนาคตจะ
อ่า
เราสิต่อสิยังจังได้ง่ายอยู่
ใช่
เออ
ช่วงหน้าฝนรถเขาจะไม่วิ่งรถบรรทุกจะไม่วิ่งไงรถ
อืม อืม
อืม
แมคโครจะไม่ออกทำงานไง
ก็คือดินที่เราจะไปติดต่อเจ้าเดิมเนี่ย
ครับ
เนื่องด้วยแมคโครเขาอยู่อีกคนละที่หนึ่งกับที่จะจะจะจกดิน
อ่า นั่นแหละ
แล้วเราจะสั่งเขาแค่สองเที่ยวเขาต้องย้ายแมคโครมาจกให้เรา
อืม
อ่า
อืม
เราเสียเพลงอีก
ไว้ง่ายรถแมคโครเนี่ยเพื่อนเอาไปล้างเก็บไว้แล้ว
ใช่
นึกออกไหมแมคโครเพื่อนเอาไปล้างแล้วเก็บไว้
อืม
ในที่ที่หนึ่งอีกอยู่บ้านเพื่อนอยู่อีกหลังหนึ่งแต่ดินที่เพื่อนจะจกให้เราเนี่ยมันอยู่อีก
ครับ
อีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อนต้องย้ายรถแมคโครมาให้เราเพื่อสองคัน
เออ ให้เขา อืม คง
สองเที่ยวอ่ะมัน ถ้าเราไปขอเขาเขาก็อาจจะปฏิเสธเรายาก
ไง เออ
อืมแต่จริงๆเราไปเราถ่ายคลิปเขาก็อาจจะแบบมันปฏิเสธเรายากเราก็เกรงใจเขา
ใช่ ใช่นะครับผม คือเอาเอา
เพราะฉะนั้นก็
เนี่ย นี่ได้ตัวนี้ได้นี่
ก็ดัน
ให้เขา
เออเออ
ไล่มาแต่ทางหน้านี่แหล้วบ้านนี้ทางข้างนี่แหล้วนี่
เออ
นี่เหรอต้อง
ดัน
เพราะว่าเราเราเออ
ถอดเสาไฟนี่ออกใช่ไหม
จากขอบนี้ไปเนี่ยยาวห่างบ้านหน่อย
ดันไล่มา
อืม
ก็ตรง
เออดันไล่มา
ทางเสาทางเสาไฟได้อยู่
อืม
อืมอืมตามนั้นแหละเพราะว่า
เออให้มันได้ห้องน้ำก่อนปัญหาหนึ่ง
เอาแบบที่พี่ว่าพี่บ่าวว่าก็ได้อยู่
อืม
แต่เราก็ประหยัดประหยัดด้วยแล้วก็ไม่เกรงใจเขาด้วยแล้วก็มัน นี่ไง
อืม
ก็คือเอาให้มันตั้งห้องน้ำได้ก่อนส่วนดินที่จะเอาไว้เดินเอาไว้อะไร
เนาะไม่บอก เออนั่นแหละ
อืม
ค่อยหน้าแล้งมามีดินค่อยเอามาถม
ใช่
ให้เขาเอามาถมปรับเพิ่มเอา
เออ
อืมอืม
นะถ้าเขาไม่ไม่เพิ่มหรือว่าไม่ซื้อกันแล้วแต่เขา
เอออันนี้ก็พูดได้นี่พูดได้พูดเราพูดช่วยกันก็ได้เนี่ยถ้ามันน่า
ใช่ไหม
อืมอืม มองได้เขาพูดได้เขาก็พูดไปเนาะ
แล้วก็ ใช่นะครับผมเราก็ น่าจะใช้ไม่เยอะแล้วน่าจะพออยู่ดินตรงนี้พออยู่
อืม
อย่างนั้นวันนี้เราทำติดตั้งประตูเสร็จแล้วก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้
อ่าเคลียร์สถานที่ให้ทำความสะอาดก่อน
แล้วก็ไปติดต่อรถ
อืมก็ได้นี่
รถดัน
เราเคลียร์ราคาก่อนตอนในห้าร้อยได้อยู่ห้าร้อยไปเลย
อืม ไปติดต่อแล้วก็เคลียร์
ห้าร้อยไม่ไปเดี๋ยวผมขับรถผมมาเอง
คุยราคา
<laughs> เราก็มีอยู่ เออนะ
ถ้าถ้า
เออขับรถพี่มาเลยทางนั้นนะ
เออ
เอาเอาอย่างนี้
จบง่ายดีกว่า
เออ
ถ้าสมมุติว่า
จะได้ไม่ต้องไปหาวุ่นวาย
เออเอางั้นดีกว่าเอาจะผมมาดีกว่า
เรา เรา เราดันดินปุ๊บถ้าราคามันเกินห้าร้อยเอารถเจ้าดีกว่า
เออ โอเค
เอาเงินให้เจ้าห้าร้อยค่าน้ำมันไปแล้ว
โอเคนะ โอเคงั้นเออเจ๋ว
อันนี้ดีไหม
มันดันแล้วมันถูกใจด้วย
ดีดี
เออ
เออเราทำตามใจเราด้วยไม่ต้องไปเออ
ถูกใจเราด้วย เออเดี๋ยวไปสั่งคนอื่นมันก็ยากอยู่นะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเอาทั้งหันได้เจ้า
ไป
อืม
ทุกคนคิดว่าไงอ่ะ
เออเอาก็
หรือว่าไปติดต่อก่อนไหมหรือไง
เจ้าก็มีรถอยู่
ไม่จะติดต่อเพื่อเขาจะถูกกว่านี้ไงใช่ไหมอ่ะ
อ๋อเออเออเออลองดูก่อนลองดูก่อน
ลองติดต่อก่อนหรือว่าจะเอารถเจ้าเลย
เออ ไม่ต้องเอาเอารถผมเลยดีกว่ามั้งอีลาเนาะ
มันจบทีเดียวนะ
เออจะต้องติดต่อเสียเวลาเดี๋ยวเวลาขับขับมาเลยจบ
เออ
เอาคันเล็กผมมา
เออวันไหนวันนี้หรือว่าอะไร
ไม่วันนี้ไม่ไปวันนี้มาล้างก่อน
วันหลังนะใช่ไหม
วันนี้ไม่ทันแล้ววันนี้เพราะว่ามัน
เออเอาเอาเอาคันเล็กผมมา
อ่าเราเรามา
เอาประตูก่อนวันนี้
เออ นะครับ
เออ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 ใช่ใช่
คันใหญ่เดี๋ยวมัน
เอาอย่างงี้เอาเอาค่าน้ำมันห้าร้อยไปเติมรถเจ้าซะ
เออ
แล้วก็ขับมา
ผมดูก่อนดูความเหมาะสมก่อนแต่มันไม่เคยห้าร้อยหรอกใช่ไหม
อ่า อ่าโอเค
อาจจะร้อยเดียวก็ได้อาจจะร้อยเดียวสองร้อยก็ได้
แต่ห้าร้อยก็ดีค่าขนม
อะไรเมื่อกี้
ไม่
เออ
คือ
มันเราต้องกินน้ำมันใช่ไหมล่ะ
อย่าเติมน้ำมันหมดอะไรความหมายเราเหลือไว้จักร้อยนึงเติมคน
อ่า อ๋อ
อาจจะ
แน่
เออ
เติมมาได้แล้วแต่ผม
เอ้ยดูท่าทางเหมือนมีน้ำมันค้างอยู่
เออ เออนั่นเอา
เออ
ฮะ
นี่น้ำมันแบบนี้น้ำมันแบบนี้
พอกินขนมเหรอ
ไม่ใช่เออเอางั้นเอาเอาไปต่อให้เสียเวลารถเราก็มีเนาะ
เออเออ
เออ
สรุปก็คือไม่ต้องไปติดต่อรถดันดินพี่บ่าวจะขับรถโอ้มันก็ไกลอยู่นะไหวเหรอ
โอเค โอ้ยมันเขามีล้อให้วิ่งวิ่งได้หมดเลย
เหรอ
เออเมียนเรา
อืม
ไกลอยู่นะจากนี่ไปบ้านเจ้านะ
โอ้ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลไกลจังเลย
ไหวเหรอ
ไม่จะไปหาเขาเราก็ลำบากเดี๋ยวคิดราคาเราก็ยังไงนะใช่ไหมยังไงมันอืม
เดี๋ยวตกใจ เออเอาโอเค
แล้วผมมีก็เดี๋ยวขับมา
ตามนั้นตามนั้น
ยังไงก็จะช่วยอีกอีกแรงนึง
เอฟซีน่าจะ เอฟ ซี น่าจะเห็นด้วยนะเอาน่าน่าจะเห็นด้วยนะ
นั่นแหละ ให้ผมได้อยู่
พรุ่งนี้ไหม
เออพรุ่งนี้ได้อยู่
พรุ่งนี้เราเอารถเจ้ามา
เออโอเค
ปรับดินพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันอะไร
วันพระเหรอ
วันพระหรือเปล่า
พระ
พรุ่งนี้วันไหน
มันเข้าพรรษาวันไหน
มันที่ไหน
วันที่หนึ่งบ่ยังยังได้อยู่ยังได้อยู่
อืม
ยังได้อยู่
ยังได้อยู่เตรียมการได้ก่อนอยู่ทางนั้นโอเค
เออ
ถ้างั้นวันนี้เราเคลียร์พื้นที่
อ่า
เดี๋ยวพี่ดันหมดเลย
ติดตั้งประตูแล้วก็ดัน
เราไม่เก็บไม้พวกนี้มาก่อนเลย
ใจเย็นมันต้องเก็บนั่งร้านเก็บอะไรอยู่ไม้เมยเก็บเอากลับด้วย
เอออ่าอ่าอ่าเออเออเกี่ยวข้องกับ
เก็บออกเองไม่ยากหรอก
อ่า
ยายประมาณ
โอ้ไม้เราต้องตีแบบห้องน้ำก่อนเนาะยังเก็บกลับไม่ได้
อ่าไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน
เออได้
เดี๋ยวเคลียร์ไม้ออกไปฝั่งโน้นก่อน
ตั้งร้านเราก็ยังต้องใช้อยู่นะเราก่อเรา
เออผมว่าจะคิด ก็ดีกว่าดีกว่าไปหา
พี่บ่าวเราดันดินจากข้างหลังมานี่อีกอีกเสริมอีกไหมเพราะต้นกล้วยมันต้องเอาออกนะผมว่า
เออไม่ยากเรารถเราไม่ยากหรอก อ๋อไม่กลัวเลยกลัวนะ
ประตูห้องนี่เราออกบ่เป็นหยัง
ไม่กลัวหรอก
ต้นกล้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไงเราไม่ไม่ยากรถเราเองกลัวเลยนะได้ตรงนี้ได้หมดเลย
ไปเราดันดูก่อนมันไม่พอยังไงเดี๋ยวมันก็
เออเราเคลียร์ได้หมดเลย
เสริมตรงนี้เหรอกองไปเนาะ
หน่อยนึงซื้ออะไร
อืม
ปุ่นไล่จากข้างหน้ามาเลยนู่น
ใช่
นี่ข้างๆนี่เห็นไหมนี่เราไล่มาเลยนี่ข้างๆ
อืม
โอเคครับ
นี่ไล่
แล้วพอหน้าแล้งมีดินมีอะไรเจ้าก็ค่อยให้เข้ามาถมเอา
ได้ มันไม่ยากอ่ะหน้าแรงรถรถดินเยอะรถดินเยอะหน้าแรงอ่ะหน้าฝนมันลำบากหน่อย
เสริมเอา เออ รถดินมาเจ้าก็ถมเลยไม่ต้องไปรออะไรเงินมาก็ใส่ไว้ก่อนเลย
ใช่ ใช่
อืม
สองเที่ยวสามเที่ยวพอแล้ว
ช่วงที่เห็นรถนะ
ถ้าถมมันน่าอยู่นะเนี่ยตรงนี้
ถ้าถมเนี่ยมันเป็นดินรุกรังแบบนี้เห็นไหมพอฝนตกปุ๊บมันมัน
เออ คุณยายนางก็สบายเลยอ่ะ
มันมันดีกว่าเจ้ามองดูอย่างนั้นเห็นไหมดินอย่างนั้นมันไม่น่าเดินอ่ะใช่ไหมล่ะ
เออ
เดินไปแล้วสไลเดอร์ไป
เออ
ลื่นด้วย
ด้วยตรงนั้น
แต่ดินที่บ้านเรามันดีอย่างหนึ่งมันมีแบบนี้หมดสมัยเป็นแบบนี้เขาขายอ่ะที่เขาขายอ่ะแบบ
เออ ดินรุกรังเห็นไหม
เป็นเม็ดเป็นเม็ด
รูรังนะครับ เอฟ ซี
ใช่ถ้าเป็นดินแบบโน้นไม่มีใครซื้อ
ติดแฉะเนาะ
อ่า
โอเคนะ เอฟ ซี นะก็สรุปเรื่องถมที่ห้องน้ำนะครับผม
สรุปเราก็ไม่ได้ไปเอาดิน
อ๋อ เราตกลงกันแบบนี้เนาะแบบที่เราคุยเมื่อกี้นี่นะครับ
เอ่อ
บ่าวน่าจะเสนอตั้งแต่อยู่บ้านเลย
เอฟ ซี ไม่เราเราก็
เราเราเราเกรงใจเขา
เออเราก็ไม่อยากเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราอยากเหมือนเราจะทำเกินไปดูมันเนาะใช่ไหมไง
คุยกันแล้ว
ดูอยากทำเกินไปเหรอ
เออมันดูน่าเกลียดเหมือนกันนะใช่ไหมล่ะ
ประเด็นคือผมเข้าใจอ่ะหัวอกเจ้าของรถแมคโครเขาต้องย้ายแมคโครเพื่อจะมาเอาให้เราสองเที่ยว
เออ อืม นั่นแหละ ครับผม
แค่เฉพาะรถแมคโครสตาร์ทเครื่องมันก็ไม่ได้แล้วน้ำมันรถเขาน่ะ
เออ ย้ายรถเขาก็
เออ
พันแล้วพูดจริงไง ใช่ไหมล่ะถ้าเราไม่ไปไม่ได้เราคลิปจ่อตรงนั้นหน้าเราอีก
เออ
เขาก็หน้างานเขา
เราไปไปถ่ายคลิป
พอดีเลยพี่บ่าวได้คอนเทนต์ขับรถตามพี่บ่าว
เออได้
เออเอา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 
โอเคครับรอครับรอสวัสดีครับ
โอเคครับผมรอครับผมสวัสดีครับ
อืม
ครับผมน่ารอครับน่ารอ